ไฟมันก็ล้อมันลงให้
เส้นทาง
บ้าบอเยอะ
เก่งก็
ชันมาก
หมอกหมอกกระจายนะหมอกกระจาย ตอนแรกก็ทำเป็น
มันถ่ายแล้วดูมันดูแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนชันนะเหมือนที่เราเห็นเนาะ มันเหมือนในทางธรรมดา
ครับ
ครับ
กระเป๋าไม่ต้องรูดซิปอ่ะ แล้วเท่าไหร่ห้าสิบบาทเหรอ สี่สิบ ที่สามสิบบาททำไมไม่แต่งชุดเจ้าสาวแล้วกวาง มีเออมีชุดเจ้าสาวก็มี ขาวขาวที่เครื่องเงินเยอะๆ เออเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่าชุดนั้นเป็นเจ้าสาวพอถ่ายรูปเสร็จแล้วเมื่อคืนเขาบอกชุดนี้ชุดเจ้าสาวแล้วทำไมเครื่องเยอะจัง แค่ไปมองมันเขียว
แต่ป้าเขาบอกว่า ยังไม่ต้องถ่ายยังไม่ถ่ายกินกระดาษดอยอย่างเงี้ย
ที่นี่ก็ถูกกว่าไม่ได้ถ่ายที่กฤษดาดอยดอกไม้เยอะแล้วก็สวย สวยกว่านี้มากมาย กฤษดาดอยก็เอาของผมไป
โอ้ยครับ ชินแล้วอ่ะ
ที่ไม่ติดสีรามมันจะง่าย มาบ้านเลย เอาไป
ครับเกียร์หนึ่งไปแล้วครับเนี่ย เกียร์หนึ่งเออเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง ใส่ต่อไม่ได้ครับ ตอนนี้บอกยังไม่จาง
จะหาผ้าพันคอสักผืนยังไม่ถูกใจเลยว่ะ สามร้อย
ตรงนี้เราแทบมองไม่เห็นทางเลยนะครับตัวนี้ ถ้ากลับข้ามตรงนี้มีปัญหาแน่นอน
ใหญ่ไม่ออกไม่ สบายกระเป๋า อืมไม่มีนะเนาะตรงนั้นนะเนาะ เป็นที่ต่ำอันนี้เยอะ นี่อยากจะ
เส้นทางดอยปุยนะครับ
ชัน
จะกินข้าวแล้ว
ชันมากครับ
ทัศนวิสัยไม่ดีด้วยนะครับ
ขอท้องก่อน
ทัศนวิสัย ลาดชันทางแคบครับครบครับตอนนี้
ลื่นด้วยครับ
โอ้ยทุกอย่างครับ
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างต้องระมัดระวังตัว
เอาอะไรเนี่ย
ยังมีรถสวนอีกนะครับ ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้น
ทำแต่ละกระจกกระจก
ทริป ทริปทริปนี้นะฮะ ลงในเน็ตแน่นะหรือว่าต้องเอ่อ
สุดจริงครับสุดจริง
กิ่งอะไรครับคุณปาวลิต
สุดยอดนี่มันสุดจริงนี่สุดเอื้อมครับ
อุ้ย ให้เร็วด้วยครับคุณ อีซูซุครับ โอ้ ไปกลางเต็นท์นะครับ จะมีทริปกลางเต็นท์สวนมาเรื่อยครับเพราะว่าช่วงเย็นแล้วก็จะมี
โค้งแบบนี้นะฮะ
ดูโค้งเขาเรียกว่า โค้งเก้าสิบองศา ภาษาบ้านนอกเรียกโค้งหักศอก จากดอยปุยเราจะไปดอยดอยอะไรครับ
จะไปพระตำหนักภูพิงครับ อยู่ในเส้นทางนี้เหมือนกันนะเป็นเส้นทางผ่าน
จากครับตอนนี้ครับเอ่อรบกวนคุณเปาลิศบอกความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับในขณะขับขี่ต้องระวังอะไรบ้างครับ
ถนนแคบถนนลื่นนะครับแล้วก็ โค้งโค้งแคบอะฮะจะมองไม่ค่อยเห็นกัน
โอ้ทัศนวิสัยไม่ดีว่าเนี่ย
นะครับ
เพราะฉะนั้นเราเราต้องมีการป้องกันยังไงบ้างครับ
อ๋อทางนี้ขับหลับตาขับซะดีกว่าฮะสบายใจฮะไม่ไม่ต้องลุ้นฮะ
อุ้ย เดี๋ยว คุณเปาลิศผมคุณจอดผมผมจะผมต้องลงแล้ว
นะฮะโอ้โหดูคุณชันวิทย์ส่องดูทางนะฮะมองไม่เห็นนะฮะ
โอ้โหดีครับเราต้องเปิดไฟนะครับตอนนี้
อันนี้ไปสูง
นี่ไฟสูงนะครับ เกิดจากความเสี่ยงที่รอบด้านนะครับเราต้องต้องใช้เกียร์ต่ำด้วยเปิดไฟ แล้วก็มีเนี่ยเสียงสัญญาณนะครับ ให้รู้ว่ากูมาแล้วนะมึงหลบนะอะไรอย่างนี้นะ รู้กัน มาป่ะถ้ามันยิงมันบีบแต่ฝั่งไหนเนี่ย ท้ายเราอ่ะ
สวนจะ มือแต่นี่ ไปนู่นจะเป็นเด็ก
ครับ ทางด้านวิสัยแย่กว่าที่ตอนเรามาครั้งแรกนะครับ กลับแรงเพราะว่าตอนนี้เวลา
ไปไหม
ไอเนี่ย
ก็
ที่ไหนมาวางมองไม่เห็นแล้วนะตอนมาไม่จริง
ห้าโมงกว่าแล้ว
ไม่เห็นจริง
มันมีแต่หมอกเนี่ย
ไปไม่งั้นก็จะเหลือไปตลาด
เออ
ครับ
เพราะว่า
ไปไม่ได้หรอกเข้าไปมองไม่เห็นอะไรมืด
เพราะว่าอันตรายมาก เพราะว่าอีกฝั่งนึงเป็นเขาอีกฝั่งนึงเหวนะฮะตกแล้วก็จบเลย
ลงจับแล้ว
ลื่นครับทางลื่นด้วย
เริ่มครับ
เอาไปตลาด
ที่บ้านเราเรียกว่าหมื่นนะครับหมื่น มันหมื่นนะครับ
ลิง ลิง ลิงก็ไม่มี
โอ้โหใบไม้จะดีดตาบอดนะ
ถ่ายอะไรก็ถ่ายจะเห็นเพราะว่าหมด
นี่ครับเรามาถึงแล้วครับบ้านภูพิงนะครับเข้าเขตบ้านภูพิงแล้ว
ดอกไม้
หมอกก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ยังมีรถสวนขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ เป็นชาวโมง
ตอนนี้เพิ่งห้าโมงสิบสามนาทีนะครับห้าโมงเย็นนะครับ
โอ้โหแต่บรรยากาศเหมือนกับ
ดีนะกลับเถอะ ถ่ายรูปไม่ได้จริงๆ
บ้าน
เนี่ย ดูสิ
โอ้ไม่มีประโยชน์ครับที่ถ่ายรูป
นี่ไปกิจยาดอยเออ สองห้า
นี่ครับนี่ที่จอดกันเองนะครับบ้านภูพิง นี่ครับ แต่มองไม่เห็นด้านล่างเลยครับบอก
เห็นว่ามันมืดหมดแล้ว จริงอันนี้
จะแวะไหมครับ
ว่างไหมคะ
จะแวะหรือเปล่าเอ่ย
ได้เลยค่ะ
ไม่แวะกลับแล้วเพราะว่าไม่เห็นทัศนียภาพแล้ว
หนัก
นี่ครับพระตำหนักนี่ครับพระตำหนักนะครับต้องผ่านพระตำหนักมา
เนี่ยเนี่ยหน้าหน้าเที่ยว
ถ่ายรูปไหมเนี่ย ไม่ถ่าย
มันมีแต่ดอกไม้ดอกกุหลาบเนี่ย
นี่ครับจะเป็นรั้วจะเป็นรั้วรั้วพระตำหนักตลอดทางเลยนะครับนี่จะเห็นเป็นพระตำหนักเป็นบ้านนะครับ อยู่ด้านบนแล้วจะมีรั้วตลอดทาง นะครับ เรากลับมาดูเส้นทางอีกครั้งครับว่าเสี่ยงแค่ไหนนะ
เกียร์สองนี่ปล่อยดึงเกียร์สองลงยังยังเอาแทบไม่อยู่
อาศัยเบรกช่วยเป็นช่วงใช่ไหมครับ
ใช่ครับดังนั้นเราใช้เบรกเยอะไม่ได้ครับเพราะรถหนัก
อันตรายมาก นะครับคุณจะเบรกไว้แรงๆมันสั่นนะครับผมดูผมถ่ายไม่ค่อย
ตอนนี้ตอนนี้ลงเกียร์หนึ่ง
ยอดว่า
เส้นทางนี้ พระตำหนักนะครับภูพิง ราชนิเวศ ผู้คนภายนอกห้ามเข้า ตอนนี้ป้ายบอกไว้ที่ห้ามใช้ความเร็วเกิน สี่สิบ นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ถึง สี่สิบ นะครับ สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เจอเจ้าของถิ่นแซงนะครับดูครับ เจ้าของถิ่นแซงแล้ว
จักรยานแซงด้วยนะครับ งานเข้านะครับ
เสียหน้ามากนะ อ่าเราเริ่มผ่อนคลายเรื่องความเครียดลงว่าแบบตอนนี้เส้นทางเริ่มขยาย เริ่มกว้างขึ้นนะครับ
เส้นทางกว้างขึ้นแต่ก็มืดเหมือนเดิม
อ่า ทัศนวิสัยยังยังยังอยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับที่มองเห็นได้ สาวสวยครับดูครับน่ารัก นะแฟนเขาครับ
ถ้ารับก็รับแต่ผู้หญิงนะผู้ชายไม่รับนะครับ
นี่ครับห้าโมงกว่าแล้วยังมีรถขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็น้อยกว่า เวลาปกติ
ผมบอกเลยตัดมาก
จักรยานไม่มี
มองไม่เห็นนะครับนี่จักรยานมองไม่เห็นจักรยานหน้านะครับดูสังเกตนะครับสีไฟ สิบสี่ริบหรี่นะครับของ รถกระบะคันหน้า
ได้จริงแค่ตอนเช้า
นี่คือจบ อาจจะมีฝนมาจากตอนเช้าด้วยว่าเช้าฝนตกครับทำให้ความกดอากาศมันต่ำ
ฝนตกเมื่อเช้านี้ร่วง
พอ เลยลงมานะครับ
อ่า อ่า
เอ่อตอนนี้เราก็ขอ คัดถ่ายทำแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มากัน